สวัสดีครับ Top VCD Thai Music เองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว VCD KARAOKE รวมบทเพลงตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูหน้าปกกันก่อนนะครับ ตรงมุมซ้ายมือจะมีโลโก้พื้นหลังสีส้มโลโก้คาราโอเกะนะครับ แล้วก็จะมีรูปไม้นะครับ ตรงหัวไม้จะสลักตัว K นะครับ ตรงฟอนต์สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นชื่ออัลบั้มนะครับ และแล้วฟอนต์นี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อศิลปินนะครับ อันนี้ก็จะมีรูปไผ่พงศธรเขาแบกกระเป๋าอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลงแนะนำนะครับ ในอัลบั้มชุดนี้นะครับ นี้ก็จะเป็นโลโก้รูปยิ้มนะครับ โลโก้รูปยิ้มนะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้ ยี่สิบห้า ปีนะครับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับ จะมีโลโก้ เอ็ม จี เอ ด้วยนะครับ Grammy Gold ฟอนต์สีทองนะครับ แล้วจะมีโลโก้บ้านสีเขียวโฮมคาราโอเกะนะครับ จะมีโลโก้ตึกสามสีคาราโอเกะ for Commercial นะครับ แล้วก็จะมีชื่อฟอนต์คาราโอเกะเป็นแบบไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ แล้วอันนี้นะครับก็จะสลัก VCD KARAOKE เป็นไทยอังกฤษด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงสันนะครับ ตรงสันก็จะมี มี มีเดือนและปีนะครับ มิถุนายนปีห้าสองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกสงวนลิขสิทธิ์นี่แหละครับ อันนี้จะเป็นรหัส น่าจะเป็นรหัส A วี ซี ดี นี่แหละครับ เอาแล้วก็จะมีชื่ออัลบั้มและชื่อศิลปินด้วยนะครับ อ่ะ มาดูปกหลังกันเลยครับ ปกหลังภาพก็จะแตกต่างจากปกหน้านะครับ จะมีรูปคุณไผ่พงศธรกำลังนั่ง นั่งอยู่นะครับ และจะมีรายชื่อเพลงอยู่ด้วยกัน สิบสี่ เพลงนะครับ แทร็ก สิบห้า กับแทร็ก สิบหก นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับช่วงหลังนะครับ ช่วงหลังของ VCD ชุดนี้นะครับ จะมีแฟนทีวีกับสินค้าขอแนะนำนะครับ เพลงที่หนึ่งจะมีเพลงชื่อว่าคนบ้านเดียวกันนะครับ อยู่ในอัลบั้มชุดที่สามอยากบอกว่าอ้ายเหงานะครับ เพลงที่สองสุดท้ายคืออ้ายเจ็บนะครับ อยู่ในชุดที่สองคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกนะครับ เพลงที่สามนะครับบังเอิญมีหัวใจอยู่ในอัลบั้มชุดที่สามอยากบอกว่าอ้ายเหงานะครับ เพลงที่สี่นะครับเบอร์โทรนี้มีแฟนหรือยัง เพลงนี้จากชุดที่สองคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกนะครับ เพลงที่ห้านะครับยืมหน้ามาเข้าฝันเพลงนี้นะครับอยู่ในอัลบั้มชุดที่หนึ่งฝนรินในเมืองหลวงนะครับ เพลงที่หกเต็มใจให้ตั๋วอยู่ในอัลบั้มชุดที่สองคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกนะครับ เพลงที่เจ็ดคิดฮอดวันละหน่อยอยู่ในอัลบั้มชุดที่หนึ่งฝนรินในเมืองหลวงนะครับ เพลงที่แปดอยากบอกว่าอ้ายเหงาอยู่ในอัลบั้มชุดที่สามอยากบอกว่าอ้ายเหงานะครับ เพลงที่เก้านะครับฮักสาวอิเล็กโทนอยู่ในอัลบั้มชุดที่หนึ่งฝนรินในเมืองหลวงนะครับ เพลงที่สิบสาวนาขาแดนนะครับอยู่ในอัลบั้มชุดที่สองคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกนะครับเพลงที่สิบเอ็ดนะครับต้นทุนแรงใจนะครับมาจากอัลบั้มชุดพิเศษนะครับ เพลงรักกับตักแม่นะครับ เพลงที่สิบสองฝนรินในเมืองหลวงนะครับมาจากอัลบั้มอยู่ในอัลบั้มชุดที่หนึ่งนะครับ ฝนรินในเมืองหลวงนะครับ เพลงที่สิบสามเสากันตึมนะครับอยู่ในอัลบั้มชุดที่สามอยากบอกว่าอ้ายเหงานะครับ เพลงที่สิบสี่นะครับเพลงสุดท้ายนะครับ กลับมาถามหากำลังใจอยู่ในอัลบั้มชุดที่สามอยากบอกว่าอ้ายเหงานะครับอ่าและจะมีเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จิมเมมเบิล ดอท คอม นะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดาราโอเกะ ดอท คอม นะครับแต่ตอนนี้เขายกเลิกบริการไปแล้วนะครับอ่าช่องนี้นะครับก็จะมีชื่อสงวนลิขสิทธิ์นะครับอัลบั้มชุดนี้นะครับสงวนลิขสิทธิ์สงวนลิขสิทธิ์เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรหัส วี ซี ดี นะครับอันนี้ก็จะเป็น running time running time ก็คือความยาวทั้งหมดของอัลบั้มชุดนี้นะครับก็คือหกสิบสองนาทีสามสิบเก้าวินาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ็ม พี อี จี หนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบระบบภาพนะครับ Ply Color นะครับเป็นระบบสีนะครับเป็นภาพระบบสีนะครับ นี่ก็จะเป็นโลโก้ Compact Disc Digital Video นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายนะครับ จะเขียนที่อยู่ด้วยครับ อันนี้ให้ไปอ่านเอานะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม ดอท คอม นะครับ จะมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ดอท คอม ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็จะมีวันที่ผลิตวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ จะมีวางจำ อันนี้ก็จะมีวันวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ จำนวนทั้งหมดก็ สิบสี่ เพลงนะครับ จะไม่นับแฟนทีวีกับสินค้าขอแนะนำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบอนุญาตนะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นผู้รับรองสำเนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสใบอนุญาตนะครับ จะเป็น ก็จะคือ ก็จะเป็น อ่า กทนะครับ กทจุดศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดทับห้าสองนะครับ อ่า มาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ฟึบ ข้างในก็จะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปกข้างในนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นซีดีนะครับ แล้วมาดูแผ่นซีดีกันก่อนเลยนะครับ อ่า แผ่นซีดีนะครับ หน้า หน้าตาของมันนะครับ ก็เหมือนปก เหมือน เหมือนกับปกหน้าเลยนะครับ จะมีรายชื่อเพลงด้วยนะครับ แล้วจะมีคุณรูปคุณไผ่พงศธรเหมือนปกหน้าเลยนะครับ อ่า แล้วจะมีโลโก้แกรมมี่โกลด์นะครับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Home Karaoke Karaoke for Commercial แล้วก็จะมีโลโก้ วี ซี ดี Karaoke ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Compact Disc Digital Video นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่เขาระบุไว้ว่าท่านสามารถนำไปแพร่เสียงแพร่ภาพได้นะครับ ไปเผยแพร่ในสาธารณชนได้นะครับ แต่ก็ต้องแบบว่าชำระ ชำระค่าลิขสิทธิ์เขาด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรหัส รหัส วี ซี ดี นะครับ ไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟอนต์สีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสใบอนุญาตในอัลบั้มชุดนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูแผ่นข้างหลังกันเลยนะครับ เออแผ่นก็แผ่นข้างหลังนะครับ ก็มีรอย อยู่มากๆนะครับ มีรอยอยู่มากเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมี ที่วางแผ่นซีดีก็จะมีรูปไผ่พงศธร แบกกระเป๋าอยู่นะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีโลโก้แฟนทีวีด้วยนะครับ นี่เขาเขาก็จะบอกสามารถติดตาม ความเคลื่อนไหวได้นะครับ เขาก็จะบอกมาอย่างนั้น มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อ่ะ อันนี้คือตัวปกในนะครับ ตัวปกในก็จะมี โลโก้ VCD KARAOKE นะครับ Home Karaoke ก็หมายถึงนะครับ สินค้านี้อนุญาตใช้ ให้ใช้เพื่อความบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้นนะครับ Karaoke for Commercial นะครับ ก็หมายถึงสินค้านี้ สามารถใช้ได้ในสถานประกอบการเพื่อความบันเทิงแก่ผู้ใช้บริการนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะบอก บอกท่านสามารถนำไป แพร่เสียงแพร่ภาพได้นะครับ อันนี้ก็จะมีกฎหมาย ลิขสิทธิ์และบทลงโทษของเขานะครับ อันนี้ให้ไปอ่านเอานะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะข้างในนะครับก็จะมี รายชื่อเพลงนะครับ แล้วก็จะมีคำร้องและทำนองระบุมานะครับ แล้วไอ้นี่นะครับ และนี่นะครับ ไอ้สี่ สี่ไอ้สี่อัลบั้มนี้นะครับ ก็จะมีไผ่พงศธรชุดหนึ่งฝนรินในเมืองหลวงนะครับ ไผ่พงศธรชุดสองคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอก ไผ่พงศธรชุดสามอยากบอกว่าไอ้เหงา แล้วก็ เพลงรักกับตักแม่นะครับ อัลบั้มนี้จะเป็นเกี่ยวกับเพลงรวมนะครับ เพลงรวมของไผ่พงศธรนะครับ อ่ะอันนี้ก็ เป็นคำขอบคุณของคุณไผ่พงศธรนะครับ อันนี้ไปอ่านเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของคุณไผ่พงศธรนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะ